หันหัวนอนทิศไหนให้ผลดีกับชีวิต สวัสดีครับพบกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันต์ แซ่เฮียบนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงทิศหัวนอนกันนะครับว่านอนหันหัวทางทิศไหนให้ผลดีกับชีวิตนะครับการหันหัวนอนมีที่มามาจากไหนตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับวันนี้อาจารย์กันจะมาเฉลยฟังกันนะครับว่าที่มาเรื่องการหันหัวนอนมาจากไหนนะครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับการหันหัวนอนเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยๆเลยว่าทิศมังกรทิศเสือหัวนอนมังกรหัวนอนเสือหันไปทางทิศนี้ดีหันทิศนี้คนตายเราห้ามหันหัวไปทางทิศตะวันตกก็คือเป็นคติความเชื่อของคนไทยก็คือทิศตะวันตกเป็นทิศของคนตายนะครับแต่โดยความเชื่อของคนจีนแล้วจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับจะพูดถึงเรื่องหัวนอนก่อนนะครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าทิศหัวนอนว่าทิศคนตายทิศตะวันตกนะครับคนไทยก็ถือว่าทิศตะวันตกคือคำว่าตกเนี่ยไม่ดีตกเนี่ยอาจจะเป็นหัวนอนของคนที่เสียไปแล้วแต่คติจีนนะครับถือว่าถ้าเราเผาไปแล้วเราก็คือจบกันลอยอังคารไปหรือว่าเป็นโกศเป็นอาทิไปเนี่ยคือคนละส่วนกันแหละคนเป็นกับคนตายเราต้องแยกให้ออกกันนะครับว่าคนเป็นอยู่ส่วนหนึ่งคนตายอยู่ส่วนหนึ่งคนเป็นอยู่บ้านคนตายคือควรจะอยู่วัดอยู่ในโกศหรือว่ามีที่ของเขาอยู่นะครับจัดให้อยู่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับแต่ถามว่าคนจีนเขาจะถือหัวนอนของคนตายเป็นแบบไหนก็คือไม่มีครับคนตายคือไม่มีทิศถามว่าไม่มีทิศยังไงการตั้งโลงศพนะครับคือการนอนกลางศาลานอนไม่ชิดซ้ายชิดขวาหรือว่าไม่อิงทางด้านใดด้านหนึ่งคือนอนลอยนอนอยู่ตรงกลางนะครับก็คือนอนไม่มีทิศนั่นเองคนจีนก็ถืออย่างนี้กันนะครับก็คือนอนลอยกลางศาลาก็คือคนที่เสียไปแล้วหรือว่าตายไปแล้วนั่นเองก็คือไม่มีทิศแล้วนั่นเองนะครับก็คือนอนลอยแล้วถามว่าคนเป็นล่ะคนเป็นยังมีทิศอยู่นะครับทิศของคนเป็นมีอยู่2แบบก็คือผู้ชายกับผู้หญิงจะแยกลงไปอีกนะครับว่าด้านซ้ายคือผู้ชายขวาคือผู้หญิงมาจากไหนนะครับถ้าได้ติดตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือทิศตามความเชื่อสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับทิศเสือทิศมังกรทิศเต่าแล้วก็ทิศหงส์นะครับมังกรเขียวเสือขาวเต่าดำและหงส์แดงนี่คือที่มานะครับก็คือสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับความเชื่อสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของจีนนะครับก็ถามว่าทำไมต้องเป็นเสือกับมังกรโดยปกติแล้วซ้ายคือผู้ชายคือตำแหน่งของมังกรนะครับขวาตำแหน่งของผู้หญิงคือตำแหน่งของเสือขาวนั่นเองนะครับก็คือนอนซ้ายกับนอนขวาเราจะไม่นอนเท้าชี้ออกหน้าบ้านหรือว่าหันหัวหรือหันศีรษะไปทางหน้าบ้านนั่นเองเริ่มต้นนะครับก็คือหันศีรษะไปทางด้านซ้ายมือเหมาะสำหรับมังกรก็คือผู้ชายแล้วก็อีกอย่างคือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วผู้หญิงกับผู้ชายนอนด้วยกันได้ครับแต่ว่ายกเว้นในกรณีที่ผู้หญิงคนนั้นแต่งงานแล้วนะครับก็คือตำแหน่งด้านซ้ายมือตำแหน่งของมังกรเขียวตำแหน่งของมังกรเนี่ยก็คือผู้ชายกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วและด้านขวาล่ะก็คือตำแหน่งของผู้หญิงโสดตำแหน่งของเสือขาวก็คือเราต้องการสร้างครอบครัวอยากมีครอบครัวอยากให้ผู้ชายมาชอบเรานอนตำแหน่งของเสือขาวหรือตำแหน่งของเสือนั่นเองขวามือนั่นเองนะครับก็คือในที่เนี้ยเราจะนอนซ้ายหรือนอนขวาเราจะอิงจากว่าเรายืนหันหน้าออกหน้าบ้านนะครับหันหน้าออกหน้าบ้านแล้วก็ซ้ายมือตำแหน่งของผู้ชายขวามือเป็นของผู้หญิงนะครับขวามือในที่เนี้ยจะเป็นของผู้หญิงโสดหรือไม่ก็ลูกสาวหรือว่าคนที่ต้องการจะเสริมเสน่ห์ของผู้หญิงนะครับก็คือเป็น ทิศที่ยังมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอยู่นั่นเองนะครับตรงเนี้ยคือตำแหน่งของผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยจะเป็นบังคับเลยนะครับว่าผู้ชายนอนด้านซ้ายผู้หญิงนอนด้านขวาซ้ายขวาซ้ายผู้ชายขวาผู้หญิงนั่นเองนะครับเพิ่มเติมนะครับถามว่าทำไมคนจีนไม่แนะนำหรือไม่นิยมนอนเท้าชี้ออกหน้าบ้านอย่างว่านะครับเท้าชี้ออกหน้าบ้านถามว่าตำแหน่งตรงเนี้ยสามารถบอกอะไรได้บ้างถ้านอนเท้าชี้ออกหน้าบ้านหนึ่งเรื่องสุขภาพจะไม่ดีแหละอันดับที่2นะครับถ้าหันศีรษะออกหน้าบ้านหรือหันหัวออกหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้ใจร้อนถามว่าผิดกันแหละผิดตามศาสตร์แนะนำก็คือต้องนอนขวางบ้านกันนะครับครับก็สำหรับวันนี้ก็คืออาจารย์กันก็มาฝากสาระดีนะครับว่านอนยังไงให้สุขภาพดีนอนยังไงให้มีผลเรื่องเสน่ห์หน้าที่การงานนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองหันหัวตามศีรษะจะบอกถึงลักษณะนิสัยด้วยนะครับเพิ่มเติมนะครับก็คือซ้ายจะเป็นของผู้ชายขวาจะเป็นของผู้หญิงนะครับไม่แนะนำให้หันเท้าชี้ออกหน้าบ้านนะครับแล้วก็หันศีรษะออกหน้าบ้านต้องนอนขวางบ้านเท่านั้นนะครับครับถ้าต้องการอยากทราบสาระดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับก็ถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับฮวงจุ้ยสามารถสอบถามเบื้องต้นได้นะครับ2คำถามเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ